คิดว่าทำได้แน่เหรอครับ
อืมได้ค่ะ
เอ่อ ไม่ต้องให้สอนแน่นะ อืม โอเค โอเค โชคดีนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีบริการพิเศษที่คุณจะต้องเจอ เอ๊ะ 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ เอาใหม่ได้ อืมอืม สวัสดีด้วยนะ วันนี้บริการพิเศษที่คุณอาจจะสนใจ หรือว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนกันนะ อืม สวัสดีอาเจ้า หากอาเจ้าได้ยินเสียงนี้ แปลว่าอาเจ้าโชคดีที่จะได้ละ เดี๋ยวมันจะไม่ถูกต้องกันนะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม เรานะนะเรามี ไม่ได้มันละวาย